จะใส่กุญแจก่อนหรือว่าจะเปิดรหัสก่อน ก็ตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ให้ดูตัวเลขตรงนี้ให้ตรงกันนะคะ เสียบแล้วบิดไปทางขวาค่ะ อีกดอกก็เหมือนกันนะคะ เสียบแล้วบิดไปทางขวาค่ะ เวลาจะเปิดรหัสให้ล้างรหัสก่อนแบบนี้ทุกครั้งหมุนเยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วหมุนเลขศูนย์ให้ตรงขีดสีแดงค่ะ เมื่อเลขศูนย์ตรงขีดสีแดงแล้วก็ดูคู่มือที่โรงงานให้มานะคะ รหัสที่หนึ่งหมุนไปทางซ้ายที่เลขเจ็ดสิบเก้า สี่ครั้งค่ะ เจ็ดสิบเก้า ซ้ายครั้งที่หนึ่ง เจ็ดสิบเก้า ซ้ายครั้งที่สอง เจ็ดสิบเก้า ซ้ายครั้งที่สาม เจ็ดสิบเก้า ซ้ายครั้งที่สี่ รหัสที่สองหมุนไปทางขวาที่เลขหก สามครั้งค่ะ หกขวาครั้งที่หนึ่ง หกขวาครั้งที่สอง แล้วก็หกขวาครั้งที่สามค่ะ รหัสที่สามหมุนไปทางซ้ายที่เลขห้าสิบสอง สองครั้งค่ะ ห้าสิบสอง ครั้งที่หนึ่ง ห้าสิบสอง ครั้งที่สอง รหัสสุดท้ายหมุนไปทางขวาที่เลขศูนย์ค่ะ เมื่อเราหมุนถูกต้องถึงเลขสิบแล้วจะรู้สึกฝืดค่ะ ก็รู้สึกว่าหมุนทางขวาไม่ได้แล้ว แบบนี้คือเราหมุนรหัสถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ยกด้ามจับขึ้นมาให้สุดเท่านี้ก็เปิดได้แล้วค่ะ